เฮ้ยเอ้ยคุณกลับมาก่อนโทรศัพท์คุณตกนะคะคุณ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยไอ้เบนมึงทำอะไรของมึงเนี่ยนั่นมันเป็นโทรศัพท์ของคนอื่นเขานะ
เฮ้ยจะของคนอื่นได้ไงแล้วในเมื่อกูเก็บได้มันก็ต้องเป็นของกูสิวะ
อะไรของมึงวะทำไมมึงเป็นคนแบบนี้เนี่ยนั่นมันเป็นโทรศัพท์ของคนอื่นมึงก็ต้องไปคืนเขาสิ
กูจะไปคืนเขายังไงวะมันไปนู่นแล้วเห็นไหม อีกอย่างนะกูไม่ได้รู้จักมันสักหน่อยกูไปละ
อ้าวเฮ้ยทำไมหน้าด้านแบบนี้วะ
เออหน้าด้านมากเลยนะเนี่ย
เออคุณคะคุณกำลังตามหาโทรศัพท์ของคุณอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะพวกคุณเก็บได้เหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะคือเพื่อนที่ชื่อว่าเบนน่ะเขาเป็นคนเก็บได้ค่ะเออถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะบ้านเขาอยู่ตรงที่ท้ายซอยนู่นนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคนไหนนะคุณลองสังเกตจมูกของเขานะจะโตๆหน่อยนะคะ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปตามหาเขาที่บ้านนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะคุณถ้าคุณไปตอนเนี้ยเขาคงไม่ยอมรับหรอกค่ะว่าเขาเป็นคนเก็บโทรศัพท์ของคุณได้อะเพราะว่าเพื่อนฉันคนนี้เนี่ยมันเจ้าเล่ห์สุดๆไปเลยอะค่ะถ้าคุณจะไปหาเขานะคุณต้องวางแผนไปหน่อยค่ะ
เหรอคะแล้วฉันควรทำยังไงอะ
อืมฉันบอกได้แค่ว่ามันอะบ้าผู้หญิงอะค่ะที่เหลือคุณก็จัดการเอาเองนะ
เออได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปโจ๊กยุง ยุงนี่กัดปากของแล้วเนี่ย
บ้าผู้หญิงงั้นเหรอ ปิงปองมีแผนละเดี๋ยวมึงเจอกู
โทรศัพท์คนอื่นมันฟินอย่างนี้นี่เองโอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นเป็นปื๊ดลื่นเป็นปื๊ด โอ้คุยแล้วเย็ดกินเนี่ยน้ำยาไหลมันรู้จักบ้านกูได้ไง เออคุณครับคุณมาบ้านผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อฉันแค่อยากจะถามว่าแถวนี้ยังมีผู้ชายที่ไหนโสดอยู่ไหมคะ
ผู้ชายโสดมีครับทำไมเหรอครับ
อ๋อคืองี้ค่ะน้องสาวฉันเนี่ยมันอยากมีผัวมันก็เลยให้ฉันมาตามหาชายโสดให้มันนะคะ
เออผมว่าคุณอย่าไปตามหามันเสียเวลาเลยนะครับคนโสดในหมู่บ้านผมเนี่ยมีเยอะก็จริงแต่ไม่หล่อครับหน้าตาขี้เหร่มากบางคนนะไม่หล่อไม่พอนะนิสัยแย่มากเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับไม่งั้นจะโสดกันเยอะขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยน่าเสียดายจังเลยอ่ะ ขอบคุณที่เตือนนะคะงั้นฉันไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ เออแล้วคุณคิดว่าผมเป็นไงบ้างครับ <laughs> เออ ในหมู่บ้านนี้ถ้าจะพูดถึงผู้ชายที่ทั้งหล่อนิสัยดีและโสดเนี่ยผมคิดว่าผมคงเป็นอันดับต้นๆนะครับ <laughs> เออคิดว่าผมเหมาะกับน้องสาวคุณไหมครับ
คุณเนี่ยนะ
ใช่ครับ ผมเนี่ยทั้งหล่อและนิสัยดีมากเลยนะครับ <laughs> และยังโสดอีกด้วยนะ
อืมฉันว่า คุณก็โอเคนะงั้นเดี๋ยวฉันโทรนัดน้องสาวให้เลย
<laughs> ได้เลยครับ
เอ้าเฮ้ย โทรศัพท์ฉันหายไปไหนอะฉันจำได้ว่าฉันใส่กระเป๋าแล้วนี่นะ เฮ้ยแย่จังอะโทรศัพท์ฉันหายอะแบบนี้ฉันคงโทรนัดน้องสาวฉันให้คุณไม่ได้แล้วแหละ
เออ เมื่อกี้ผมเก็บโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่งครับไม่รู้ใช่ของคุณหรือเปล่าอ่ะคุณลองดูครับใช่ไหม ผมเก็บได้ตรงข้างทางครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่โทรศัพท์เครื่องนี้นั่นแหละของฉัน อุ้ยขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ฉันเชื่อแล้วแหละว่าคุณเป็นคนดีจริงๆอะ
ยอมรับครับยอมรับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรหาน้องสาวฉันแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยครับ เขาว่าไงบ้างครับ
ยังค่ะกำลังจะโทร เออฮัลโหลฉันหาผัวให้แกได้แล้วนะเออใช่ใช่ใช่ เออพี่คะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
เบนครับเบนกบภูเขา
อ๋อเออพี่เขาชื่อว่าเบนซ์เบนซ์กบภูเขาใช่เขาหน้าตาดีมากเลยแถมนิสัยก็ดีสุดๆไปอีกด้วยและที่สำคัญเขาโสดสนิทเลยจ้าเออเออโอเคโอเคโอเค
เขาว่าไงบ้างครับพี่สาวคนสวย
แหม เรียกพี่สาวเลยเหรอคะเร็วไปปะ <laughs> คืองี้ค่ะน้องสาวฉันเขาทำงานอยู่กรุงเทพเดี๋ยวอีกสองวันเขากลับมาถ้าเกิดเขากลับมาเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันจะรีบให้น้องสาวฉันมาหาคุณเลยค่ะโอเคไหมคะ
โอเคครับงั้นพี่สาวคนสวยรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่เป็นอ๋อ
ทางนี้ค่ะ
ทางนี้เออนี่ครับนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับนี่ครับพี่สาวคนสวยรับไว้นะครับ
แหม อยู่เป็นนะคะเนี่ยฉันว่าคุณเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวได้เลย
ได้เลยครับพี่สาวคนสวยขอบคุณมากครับ
ค่ะงั้นฉันไปก่อนนะคะ
ได้เลยครับ ขับรถดีๆนะครับ
ค่ะ
ในที่สุด กูก็จะได้มีเมียกับเขาสักที <laughs> ไม่ต้องทนใช้มืออีกต่อไป <laughs> เอาไม่ถึงซักผ้าซักผ้า <laughs> ผ่านมาแล้วหลายฝนหลายลมหนาว ผ่านเรื่องราวมากมายให้ค้นหา หลายคนผ่านแวะเวียนจำนันจา และผ่านลาเลยลับกับวันคืน มีบ้างไหมใครคนนั้นเฝ้าฝันหา โชคชะตาฟ้าส่งมาให้ฉัน มีบ้างไหมใครหนอพ้อลำพัน รอเฝ้ารอคนนั้นฝันเลื่อนลอย อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ยกเว้นหัวใจคนคนนี้ถ้าเป็นความรู้สึกต่อเธอที่ฉันมีมั่นใจได้เลยว่าไม่นานเต็มที่ก็ไม่เปลี่ยนไปก็นานแล้วที่รักเธอยังมั่นคงเสมอไม่ว่าจะพบเจอกับใครคนไหนเธอคงสัมผัสได้ด้วยหัวใจคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่ายังไงยังไงหัวใจก็มีแต่เธอ